สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ Techman จะพาเพื่อนๆไปชมขั้นตอนการผลิต Washington Apple ที่หลายๆคนเคยทาน มาดูกันนะครับว่ามีขั้นตอนการผลิตอย่างไร ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 การคัดเลือกสายพันธุ์เพื่อนำไปปลูก เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าสายพันธุ์ apple บนโลกนั้นมีจำนวนสายพันธุ์เป็นจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งสายพันธุ์ apple ทั่วโลกนั้นมีมากถึง 7,500 สายพันธุ์ ซึ่งจำนวน 7,500 สายพันธุ์นั้นอยู่ในอเมริกามากถึง 2,500 สายพันธุ์ แต่ที่นิยมปลูกกันในรัฐวอชิงตันนั้น จะปลูกเฉพาะ 8 สายพันธุ์นี้เท่านั้นนะครับ นั่นคือ Red Delicious Golden Delicious Gala Fuji Granny Smith Fuji Honey Crisp Kipling และ Braeburn ขั้นตอนที่ 2 การเก็บเกี่ยวผล apple apple ที่ปลูกในรัฐวอชิงตันทั้งหมดจะปลูกด้วยวิถีธรรมชาติจากเกษตรกรที่มีความชำนาญสูง และทุกผลจะทำการเก็บด้วยมือเท่านั้น โดยจะไม่มีการนำเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องในการเก็บเกี่ยวผล apple เลย ทั้งนี้เนื่องจากถ้าผล apple มีรอยช้ำจะทำให้ราคาตกค่อนข้างมาก ดังนั้นการเก็บด้วยมือจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 กระบวนการล้างทำความสะอาด หลังจากการเก็บเกี่ยวด้วยมือแล้ว ผล apple จะบรรจุในลังไม้ขนาดใหญ่ โดยถูกขนส่งผ่านรถบรรทุก และลำเลียงลงสายพาน เพื่อล้างทำความสะอาด ทั้งนี้น้ำที่ใช้ล้างทำความสะอาดผล apple นั้นจะใช้เป็นน้ำเย็นเพื่อให้ผล apple คงความสดและความกรอบให้ได้นานที่สุด หลังจากทำความสะอาดและถูกทำให้แห้งแล้ว apple จะถูกฉีดพ่นด้วยแว็กหรือสารเคลือบผิวเพื่อเพิ่มความเงางามและยืดอายุของ apple ทั้งนี้สารที่ใช้เคลือบผิวจะทำจากสารธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค สามารถรับประทานได้ทั้งเปลือกเลยนะครับ เมื่อผ่านการเคลือบแว็กแล้ว จะทำให้แห้งอีกครั้งด้วยการเป่าลมจากชุดพัดลมที่มีใบพัดขนาดใหญ่ จุดนี้จะทำให้ผล apple แห้งสนิท หลังจากนั้นผล apple จะวิ่งเข้าสู่ชุดสายพานที่แยกเป็นช่องๆ เพื่อจัดเตรียมผล apple ให้ทยอยวิ่งเข้าสู่จุดคัดแยกคุณลักษณะต่างๆของผล apple ทีละผลทีละผลต่อไป ขั้นตอนที่ 4 การคัดแยกผล apple ผล apple จะถูกแยกและจัดเรียงแบบแถวเรียงหนึ่งโดยเจ้าเครื่องนี้จะแยกเป็นแถวได้ 10 แถว ซึ่ง apple แต่ละแถวจะเคลื่อนที่ผ่านสายพานชั่งน้ำหนัก โดยสามารถชั่งน้ำหนัก apple ได้ทุกผลทำให้สามารถจัดกลุ่มผล apple ที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกันได้ หลังจากนั้นจะมุ่งหน้าเข้าสู่เครื่องคัดแยกเกรด apple โดยเจ้าเครื่องคัดแยกเกรด apple นี้จะเป็นเครื่องสแกนความเร็วสูงที่ทำงานโดยการถ่ายภาพทุกด้านของผล apple แต่ละผลเพื่อนำไปวิเคราะห์และแยกเกรดของ apple ตามสีขนาดผลเสียผลดีเป็นต้น พร้อมทั้งตรวจสอบภายในผล apple แบบไม่ต้องผ่าเพื่อตรวจปัญหาแกนเน่าแกนสีน้ำตาลและรอยช้ำภายในได้อีกด้วย ระบบการคัดแยกเกรดแบบนี้จะทำให้สามารถจับคู่เกรดผลิตภัณฑ์กับตลาดต่างๆที่เหมาะสมได้กว้างขึ้นและครอบคลุมทุกระดับส่งผลให้ลดของเสียได้เป็นจำนวนมากตามไปด้วยครับ เมื่อคัดแยกเกรดของ apple เสร็จจะทำการติดสติกเกอร์โดยติดทุกผลของ apple เลยนะครับ และหลังจากนั้นผล apple จะถูกดีดออกจากรางอย่างนุ่มนวล คือจะดีดลงช่องที่ได้จากการระบุเกรดที่คัดไว้ โดยจะมีเหมือนกองใยผ้านุ่มๆ มารองรับตอนผล apple หล่นเพื่อป้องกัน apple ช้ำและเสียหาย ขั้นตอนที่ 5 การบรรจุเพื่อส่งลูกค้า พนักงานจะบรรจุผล apple ลงถาดด้วยมือเพื่อลดการช้ำและเสียหาย รวมทั้งการยกถาดก็ทำด้วยมือด้วยเช่นกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากชมขั้นตอนการผลิต apple วอชิงตันแล้ว เพื่อนๆช่วยบอกกับ Techman หน่อยครับว่าเพื่อนๆชอบรสชาติไหนของ apple วอชิงตันมากที่สุด สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ และก่อนจากกันเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้จาก Techman ที่เดียวเท่านั้น